นิทานเรื่องสองพี่น้อง โดยแม่เล่านิทาน โอเค
เย้
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีพี่ชายและน้องสาวคู่หนึ่ง พวกเขาอาศัยอยู่กับแม่เลี้ยงที่ใจร้าย คืนหนึ่ง พี่ชายและน้องสาวตัดสินใจหนีออกจากบ้าน เด็กทั้งสองวิ่งหนีเข้าไปในป่า ขดตัวในโพรงไม้และผล็อยหลับไป แม่เลี้ยงใจร้ายของพวกเขาแท้จริงแล้วเป็นแม่มด นางออกตามหาเด็กๆ เมื่อเดินทางมาถึงลำธาร หล่อนกล่าวคำสาปแช่งลงไปในลำธาร เพราะรู้ว่าเด็กๆต้องดื่มน้ำจากลำธารแห่งนี้ เช้าวันต่อมา เด็กทั้งสองก้มลงดื่มน้ำจากลำธาร แต่ลำธารกระซิบเตือนว่า เด็กๆจ๊ะ น้ำในลำธารนี้จะทำให้พวกเจ้ากลายเป็นกวางนะ น้องสาวเชื่อฟังคำเตือน แต่พี่ชายอดใจไม่ไหว จึงดื่มน้ำเข้าไปและกลายเป็นกวางในที่สุด ไม่ต้องห่วงจ้ะ น้องสาวปลอบพี่ชาย น้องจะดูแลพี่เอง ทั้งสองเดินเข้าไปในป่า และอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังหนึ่ง จนกระทั่งวันหนึ่ง พระราชาเสด็จออกมาล่าสัตว์ในป่า พระองค์ยิงลูกศรไปถูกกวางเข้า กวางได้รับบาดเจ็บ พระราชาเสด็จตามกวางไปจนพบกับน้องสาว ซึ่งบัดนี้กลายเป็นหญิงสาวสวย พระราชาจึงตกหลุมรัก ทั้งสองคนก็ได้อภิเษกสมรสกัน กวางได้รับการดูแลจนหายเป็นปกติ และอยู่ในพระราชวังเรื่อยมาอย่างมีความสุข จบแล้ว ใครชอบเรื่องนี้บ้าง
ภูมิเขาไม่ชอบ
ตบมือหน่อย ตบมือหน่อยครับ
ไม่ไม่ชอบ
อันคือมามา